สวัสดีครับพวกเราช่องเด็กโข่งนะครับ วันนี้เราจะมาเปิดการ์ดยูกิชุด เอช ซี นะครับผม History Archive Collection นะครับ อันนี้มีการ์ดที่เป็นการ์ดเอ่อเรียกว่า art ใหม่ แล้วก็เพิ่ม Rarity ใหม่เข้ามานะครับ ผมเป็นระดับที่สูงขึ้นนะ ก็คือจะมีการ์ดแพงอยู่ในนี้นะครับ เราจะเปิดทั้งหมด สิบสอง กล่องเลยนะ เดี๋ยวจะมาดูว่าได้อะไรบ้าง นี่นี่นี่ลุ้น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 กันเลย ไปดูครับ อ่า มาดูกล่องแรกกันเลยนะครับผม ในนี้จะมีทั้งหมดกี่แพ็ค
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
สิบห้าแพ็คนะครับผม ดูที่ซองแรกนะ ปั๊บ เคลือบนะครับผมเป็น Chimera Tech นะครับผม ต่อมาก็เป็น Junk Synchron แล้วก็ใบซูเปอร์นะ เป็นของโฟตอนนะครับผม แล้วก็อ่า secret หรือเปล่า secret เป็นฮีโร่นะครับ Wake Up Your Hero นะครับผม ใช้ monster ฮีโร่บวก monster นักรบอย่างละหนึ่งตัวนะ แต่ผมจำเอฟเฟกต์ไม่ได้ ซองที่สอง เคลือบเนออนนะครับผม เคลือบซิงคอน แล้วก็ Accel Synchro Stardust Dragon นะครับผม นี่ก็เป็นซูเปอร์นะ แล้วก็ใบ secret จะเป็น Overlay Overlay Network อืม จะเป็น secret นะ อ๋อ นี่ secret อันนี้อะไรอ่ะ พี เอส อี เหรอ ใช่ไหม ผมไม่แน่ใจนะ เออ ตอนแรกผมนึกว่าเป็น secret หลังๆไม่ได้เปิดจำระดับไม่ได้ มีเยอะเกินไป อะไรไม่รู้ อันนี้ก็เป็นเคลือบเวทเลดไอนะครับผม อันนี้ก็เคลือบนะ อ่า แล้วก็ซูเปอร์คาวซอนเยอร์นะครับ แล้วก็เป็น secret Battle Royale Mode Joy ไม่รู้เอฟเฟกต์เหมือนกัน เราจะมาหาของนูนทั้งหลายนะ เคลือบ Alternative Blue Eye นะครับผม แล้วก็ต่อมาก็เป็น Rainbow Dragon อ่า ได้ Ultimate อ่า Accel Code Talker นะครับผม แล้วก็เป็นซูเปอร์อะไรไม่รู้อันนี้อ่านไม่ออก เอ้ย เป็น secret นะ พูดผิด นี่เป็นเคลือบของจอมเวทนะครับ อันนี้ก็เป็นทิกสตาร์ใบเคลือบ แล้วก็เลดไอตัวใหม่นะ อันนี้เจ็ดดาวนี่หว่า แล้วก็ Hope Rising นะครับผม อ่า เป็น secret เคลือบจังซิงคอน เคลือบโฟตอน อันนี้ไม่รู้จักซูเปอร์อะไรสักอย่างหนึ่ง อันนี้ก็เป็น secret ของ ทิกสตาร์นะครับ เวทฟิลเมื่อกี้ Rainbow Dragon เคลือบ อันนี้ ของ Ignis Ignis Star เอ ไอ Land นะครับ เป็นใบเคลือบนะ นี่ก็เป็น Hope Super Hope Rising นะครับ นี่ก็ Yubel เป็น secret อันนี้ ซี เอ็กซ์ Balian นะครับผม เป็นใบเคลือบ Link Kuriboh นะครับ แล้วก็ ซูเปอร์อะไรไม่รู้ แล้วก็อันนี้อะไรเนี่ย เกี่ยวกับ Overload Fusion นะ น่าจะเป็น Cyber Dragon นะครับผม อันนี้เป็นเวท โอ้ เปิดเพลินนะ แค่กล่องแรกเอง อ่า ตะขาบเคลือบนะครับผม เอส พี ของ Speed ลอยนะ แล้วก็อันนี้ Accel Toggle Code เคลือบ อืม Ultimate กับดักของอะไรอ่ะ เกี่ยวกับ Monster Synchro นะครับผม Chimera Tech Over Dragon นะ เป็น Secret Cosmic Phaser Dragon เป็นเคลือบนะครับผม แล้วก็ไอ้มังกรฟิวมังกรเพนดูลัม นี้เวทอะไรไม่รู้อ่านไม่ออก อ่า ได้คาออสพอนเยอร์เป็น secret นะ นี่ ลุ้น Ultimate แหลมๆสักตัวหนึ่ง
มีออสเคลือบ อ่านี้ก็จะเป็น จำชื่อไม่ได้ชื่อตีไม่ได้เออ ดูเอล นิเมฟิลซูเปอร์นะครับผมแล้วก็อิกนิสตาเอไอแลนด์นะครับเป็น secret
เริ่มวนๆแล้วนะ ยังไม่เจอแบบการ์ดใหม่ เท่าไหร่นะ Red Eye เคลือบ Fusion Dragon อ่า นี่เป็นใบใหม่นะ เป็น อี เอ็ม ของยูยะ เอ้ย ยูมะดิ ยูยะ ยูมะวะ ภาค Arc Fight อ่ะ เออ อันนี้เป็นซูเปอร์ อันนี้ก็เป็นกับดัก Rainbow Dragon
Scarlet Supernova Dragon ใบเคลือบอ่าทิกสตาร์เคลือบ Battle Royal Secret Red Eye ยูเบลเคลือบ Formula เคลือบนะครับผม อันนี้อะไรไม่รู้นะ เกี่ยวพวกสไลด์แล้วก็เกี่ยวกัดก็
นี่เวทฟิวชั่นของโฟตอนเป็น secret เอ้ยไม่ใช่ เวท secret ของโฟตอนนะ อ่ะ เคลือบเคลือบ อันนี้กับดักของ Arc Fight เป็นซูเปอร์ แล้วก็ Rainbow Secret หมดแล้วกล่องแรกยังไม่โดนเท่าไหร่ หา Maid Girl นะ Maid Girl ราคาราคาแรงดีอ่ะ เออ ซองแรกของกล่องที่สอง เคลือบนะครับ เคลือบ อ่า นี้เป็นกับดักของพวกมอนลิงนะ อืม ยูเบล secret อยากได้ Blue Eye Red Eye อ่ะ New Art อ่ะ เดิมๆอยู่นะอันไหนแบบเดิมๆผมเริ่มไม่พูดแล้ว เมื่อกี้เป็น Ignis Star Island
อ่ะเคลือบเคลือบ super secret เคลือบนะครับเคลือบ
Ultimate Hope Fusion ชื่ออะไรอะ Hope จำไม่ได้นะ Future Hope มั้ง
ไปแล้วหนึ่งขาดโควต้าเสียโควต้าไปแล้ว
Into Vain นี่เป็นการ์ดพระเอกของภาคลิงก์เป็นเวทนะ แล้วก็ Wake Up Hero
เออสกาเลตอัลเทอร์เนทีฟตะขาบ
อันนี้เกี่ยวกับ Infinity นะ Accel Code Talker เป็น Secret
จอมเวท คอสมิกเพซ่า ซุปเปอร์ ของซิงโค ซีเคร็ต
ขอ Blue Eye กับ Red Eye Black Mage อะไรพวกนี้เขาซนเยอร์เป็นซูเปอร์ ลิงคูริโบ Galaxy Photon Dragon Stark Venom เวทอะไรไม่รู้ เหลืออีกสี่ซองนะ ไม่นับซองนี้ปุ๊บ Hope Accel Synchro Star Dragon Hope Rising
เพนดูลัมทิกสตาร์ อันนี้เวทของ จำชื่อตีไม่ได้เออ แล้วก็โฮฟิวเจอร์ เอ้ย
พี เอส อี เอาจะได้กล่องใช่ พี เอส อี ใช่แล้วจำได้แล้ว อ่ะ จบกันได้ พี เอส อี เป็นพวกกับดักเล่นกับก๊อตอะ
จบแล้วเหรอ อ่ะตะขาบ
ปั๊บ ปั๊บ โอ้ อันนี้เป็นไฟวอร์ดากอน ชื่ออะไรไม่รู้นะ ไม่อยากอ่านชื่อมั่วๆ แล้วก็โฮป
เรนโบว์ แอ็กเซลซิงโคแอ็กเซลท็อกเกอร์
ออกมาตัวใหม่แต่ไม่ให้เวทพิธีกรรมมาได้ไปใช้เวทพิธีกรรมเก่าว่าเดี๋ยวนี้มันมีอะไร support เป็นของกลางปะอ่ะ แล้วก็ไซเบอร์ดากอนกับ เพนดูลัมนะ ของยูมะ
ไป จอมเวทฟอร์มูล่า หรือไม่ก็นูนตัวเทพๆหน่อย อ่ะ พี เอส ดีออกแล้ว
อืม เป็นเวทของโฟตอนนะ พี เอส อี นะ Ultimate ยังไม่ออกรุ่น Ultimate แล้วกัน อ่ะ พูดแม่งก็มาเลย อู้ ยังเหลือ Ultimate ให้ลุ้นอีกใบหนึ่ง
เสื้อตะขาบทิกตา
โอ้ จัง ก็ชอบอยู่ แต่ก็เฉยๆ เพราะมี secret ใช้
ปั๊บปั๊บโฮปไลซิ่ง เอ็กเซล
ถ้าใครเบื่อความจำเจ ไปตามเอาไม่เสียอารมณ์นะผมว่า
อินทูเวนซีเคร็ต แต่เราขาลุ้นไง คาออสโฮป ไม่ตีออกเยอะมากเลยกล่องนี้ อ่า
อู secret alternative โอเคนะ แต่ถ้า จะกรี๊ดมากถ้าออก ultimate ฮึบฮึบ คาวซอนเยอร์ อันเทอร์ อันติเมตออกแล้ว ซีเคทเพนดูลัมออกไปเรียบร้อย ไม่มีอะไรให้ลุ้นแล้ว
พี เอส อี ไม่สนใจ ฟอร์มูล่า อะไรไม่รู้ ยูเบล เวทฟิล จัง ปั๊บปั๊บ ไป
ฟอร์มูล่าเปลืองที่จริงๆ เอ้การ์ดใหม่ Rising Duel Acceleration นะ ยังมีอะไรที่เราไม่เห็นอีกหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ทั้งหมดที่เราได้มานี่เราได้อะไรเท่าไหร่บ้างนะ ผมจะไล่ตั้งแต่ใบเคลือบเลย ผมจะเริ่ม แต่ก็ไม่ได้เรียงรหัสนะ มาดู ใบแรกจะเป็นเคลือบจังซิงคอน เดี๋ยวจะนับให้ดูนะครับผม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด
เคลือบจังซิงคอนมีสิบเจ็ดนะครับผม หรือบางคนก็เรียกพาราเรลนะ แต่เออแต่ผมเรียกเรียกเคลือบมันสั้นๆกว่า ต่อมาจะเป็นเคลือบ alternative นะครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด
สิบเจ็ด เหมือนกันเคลือบ alter ต่อมาจะเป็นเคลือบของ rainbow นะครับผม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
rainbow นี่สิบห้านะ แต่ใบมีราคาหน่อยจะเป็น alter นะครับผม แล้วก็ใบเคลือบของ Phantom Knight นะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
นี่ยี่สิบนะครับ แล้วก็ใบเคลือบของจอมเบสนะ นี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
อันนี้สิบห้า แล้วก็ ต่อมาเป็น Galaxy Eye
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
นี่ได้สิบสองครับ แล้วก็ ไอเนี่ยจำชื่อไม่ได้อะมังกรเพนดูลัมอะ อะไร Dark Womb เหรอ ใช่ไหม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก
นี่ได้สิบหก ต่อไปเป็น เนออสนะครับผม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
จะอยู่ประมาณสิบห้าสิบหกอ่ะ เออ พวกใบเคลือบทั้งหลาย อ่ะ ต่อมาจะเป็น เอ่อ ตัวตะขาบ เอส พี ของสปีดลอยนะครับผม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด
เป็นสิบเจ็ดตัวครับผม และต่อมาก็จะเป็นยูเบลนะครับผม มอนส้มใบสุดท้าย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
อ่า ยูเบลสิบสี่นะ ต่อมาจะเป็น พวกมอนเอ็กต้านะครับผม มอนเอ็กต้านี่ เริ่มที่ ตัว Fusion Pendulum นะครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
อันนี้ได้แปดนะ ต่อมาก็ ตัว Venom นะครับผม
สตาร์บีนอมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด
สิบเจ็ดนะครับ ต่อมาก็เป็นตัว ของ Cyber Dragon นะครับผม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
นี่สิบสี่นะ อ่าต่อมาจะเป็น ตัว Access Code Talker นะครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
สิบห้านะ ต่อมาก็จะเป็น Link Kuriboh นะครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
สิบห้าเหมือนกัน อ่าแล้วต่อไปก็จะเป็น ตัว Fusion Scarlet นะ มาดูว่าเท่าไหร่ Fusion ตัว Scarlet
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด
สิบแปดนะครับ แล้วก็ Cosmic Feza Dragon นะครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด
อ่าต่อไปจะเป็น Formula Formula Synchron นะครับ ใบเคลือบนะ ยังอยู่ที่ Parallel แลอยู่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด
สิบแปด แล้วก็ เป็น Future Hope No ศูนย์นะครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
แล้วก็ ซี เอ็กซ์ Barian นะครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
อ่า อันนี้มอนหมดแล้ว ต่อมาจะเป็น ตัวของเวทเคลือบ มาดูที่เวท Red Eye ก่อน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด
สิบแปด นะครับ แล้วก็ เป็น Ignis Ignis Land นะครับ ฟิลของ Ignis
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด
สิบเจ็ด นะครับ ก็เป็นฟิลของ Trickstar
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
หมดแล้วนะครับผมพวก Parallel ต่อไปเราจะไปไล่ การระดับซูเปอร์กันนะ เริ่มที่ ใบแรกนะครับผมจะเป็น อ่า นี่จะเป็นการ์ดใหม่นะ ยูยูมะนะ ภาค Arc Fight เป็นการ์ด อี เอ็ม Pendulum นะครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อันนี้ไม่น่าจะมีราคาหน่อยนะ คิดว่าน่าจะใช้เล่นได้จริงนะ อ่า ต่อมาก็เป็น Super Red Eye ตัวตัวใหม่เหมือนกัน แต่ไม่รู้ว่าเก่งหรือเปล่านะ ยังไม่ได้ตาม F เลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
อันนี้ได้เจ็ดนะครับ ต่อมาก็จะเป็น อ่าคาวซอนเยอร์ อันนี้ก็น่าจะพอมีราคาหน่อยนะ เพิ่งมาออก เป็นมอนไม่ได้รีนะครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อ่า นี่ได้สิบ แล้วก็ลิงก์ไฟวอลนะ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนับคาวซอนเยอร์ใหม่ ต่อไปเป็นคาวซอนเยอร์นะครับผม อันนี้เป็นการ์ด
อันไหนนะอันไหนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนะครับ
อ่า มีสิบ ต่อมาก็จะเป็นไฟวอลดากอน ไฟวอลดากอน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เป็นลิงก์ไฟวอลนะ อันนี้ก็การ์ดใหม่ แล้วก็ตัว Hope Rising ผมไม่แน่ใจว่าการ์ดใหม่หรือเปล่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ได้สี่เอง ต่อไปก็จะเป็นซิงโค อันนี้ได้เยอะหน่อย นี่ก็การ์ดใหม่นะ Accel Accel Synchro Stardust Dragon นะครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อ่า นี่ได้สิบ แล้วก็ อ่ะ Hope Rising บอกอีกหนึ่งนะ ลงมา ต่อไปก็ใบสุดท้ายของเราจะเป็น อ่า Wake Up Hero นะ นี่การ์ดใหม่ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ นี่เป็นซูเปอร์หมดแล้ว ต่อมาเป็นเวทซูเปอร์นะครับ เวทก็ได้เยอะนะ อันนี้เป็นเวทต่อเนื่อง Duel Academia นะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
แล้วก็ซูเปอร์ของ Into the Vein นะครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
นี่นะเอ่อ เป็น Overlay Network นะ เวทต่อเนื่อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า น่าจะเก่งนะ เห็นให้น้อยๆดี แต่ความจริงไม่รู้ <laughs> ไม่รู้เป็นยังไง แล้วก็อันนี้เหรอ อันนี้ของ Infinite Infinity อ่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
อันนี้ เวทมือผู้หญิงอะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
แล้วก็ของ เวทของบูแองเจิล หนึ่งสองสามสี่ห้า แล้วก็ เวทอ่า Battle Royale Mode
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ยังอยู่ที่ซูเปอร์อยู่นะครับ แล้วก็ Lighting ดู Lighting Duel นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็เวทของโฟตอนเป็นควิก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อันนี้ เวทของไซเบอร์ดากอน
หนึ่งสองสามสี่ห้า
นี่ก็ของ อะไรไม่รู้ ดูเอาเอง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อ่ะ เวทหมดแล้ว ต่อมาเป็นกับดัก อันนี้น่าจะเป็นกับดักเกี่ยวกับมอนซิงโคนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
แล้วก็กับดักรูป โอเบลิส
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ต่อไปก็ กับดักของสายลิงก์นะ เป็นรูป เป็นรูปไอ้เนี่ย บาเรลดากอน หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็กับดัก กับดักของเรนโบว์ดากอน หนึ่ง สอง
สามสี่ห้าหกเจ็ด
และสุดท้ายเป็นกับดักของมังกรอาร์คไฟนะครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ซูเปอร์หมดแล้วต่อไปจะไปไล่ระดับที่ ที่ไหนอะ Secret Secret อยู่นี่ Secret เริ่มที่ Secret Red Eye นะครับ ผมได้สองนะ แล้วก็ Secret Rainbow หนึ่ง Secret Photon Dragon หนึ่งนะครับ ผม Galaxy Eye Secret อี เอ็ม หนึ่งนะครับ Secret มังกรเพนดูลัม ตัวมันส้มนะ สามนะครับ Secret ตะขาบของสปีดลอย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก Secret Blue Eye อันเธอนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ Secret ของ Phantom Knight ได้สี่เอง หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ Secret ของจอมเวท ได้สี่หนึ่งสองสามสี่ ต่อไปก็เป็นจังนะครับผมได้สามเอง ต่อมาก็ Hope Rising อันนี้ได้เยอะหน่อย เอ้ย ไม่ใช่ Hope <laughs> ไม่ใช่ Hope Rising Neos หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ต่อไปก็เป็น Yubel หนึ่งสองสามสี่ห้า แล้วก็เป็น secret พวกเวทมนต์กับกับดักนะ เวทเนี่ยเยอะมาก เยอะมาก เยอะจริงๆแป๊บหนึ่ง เช็คดูว่าเรียงถูกไหม สองวิ น่าจะถูกแล้วแหละ มา มาดู secret ของ ทิกสตาร์ได้หนึ่งเอง บูแองเจิล ได้หนึ่งสองสามสี่ แล้วต่อไปก็เป็น โฟตอนนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก แล้วก็ ของน่าจะเป็นของชาวบา บาเลียนอ่ะ เออ เวทของบาเลียน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ต่อไปเป็นฟิลของอิกนิสนะครับผม หนึ่งสองสามสี่ห้า แล้วก็เวทของ ไซเบอร์ดากอน หนึ่งสองสามสี่ห้า หกนะ แล้วก็เวทอินทูเวนสามนะครับ เวทมือผู้หญิงหนึ่ง เวทเลดไอนะครับ ต่อไป หนึ่งสองสามสี่ห้า อันนี้ ฟิลอะไรไม่รู้นะ เป็น เออ สถานที่อะไรสักอย่าง หนึ่งสองสามนะครับ แล้วก็ Overlay Network หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด Pure Academia นะครับ หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก นะครับ แล้วก็ Battle Royale ได้ หนึ่งสอง หมดแล้ว ต่อมาเป็นกับดัก กับดักของบาเรลกับดีโค้ดหนึ่งสองสามสี่ห้า รูปนะ อ้างอิงจากรูปไม่ได้เกี่ยวกับเอฟเฟกต์นะ อันนี้กับดักของ Rainbow หนึ่งสองสามสี่ห้า กับดักโอเบลิส ได้หนึ่งเอง แล้วก็กับดักรูปมังกรเพน พวกมังกรอาร์คไฟอีกสาม หมดแล้ว ต่อไปไประดับ Ultimate นะครับ Ultimate Rainbow Dragon ได้สองนะครับ Junk Synchron ได้หนึ่ง Hope Future ได้สาม แล้วก็บาเลียนได้หนึ่ง Access Code ได้สอง อ่า Link Kuriboh ได้สองนะครับ Firewall ได้หนึ่ง Firewall Link นะ Wake Up Hero หนึ่งนะครับ Star Venom ได้หนึ่ง Formula Synchron สองนะครับ Scarlet หนึ่ง Battle Royale หนึ่ง แล้วก็ เวเลสไอหนึ่งนะครับ เวท ฟิลบาเลียนอีกหนึ่ง แล้วก็ กับดัก น่าจะเป็นพวกมังกรซิงโคนะ อีกหนึ่งนะครับ กับดักมังกรอาร์คไฟหนึ่ง แล้วก็กับดัก ของบาเรลดากอนอีกสอง อืม ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ดูเกลือๆ ตัวแรงๆไม่ออกเลยอ่ะ ยากอยู่นะ ต่อมาก็จะเป็น พี เอส อี นะครับผม Prismatic นะ Wake Up Hero หนึ่งนะครับ อี เอ็ม หนึ่ง เวทโฟตอนหนึ่งนะ แล้วก็ไอเนี่ย เวทของ Blue Angel หนึ่ง Battle Royale หนึ่ง เวทมือผู้หญิงนางเอกสอง แล้วก็ เวทของ Cyber Dragon หนึ่ง Lightning Duel หนึ่ง อ่า กับดักละ เป็น กับดักโอเบลิสหนึ่ง กับดักมังกรซิงโคหนึ่ง แล้วก็ใบสุดท้ายกับดักของ บาเรลดากอน หมดแล้ว เขาขั้นเกลือ ดูงี้ไม่เปิด รอซื้อเอา จบแล้วนะคลิปนี้บอกเลยว่าเกลือล้วนๆ คือราคาตอนนี้ผมก็ยัง คือเช็คคร่าวๆด้วยสายตาดูรู้เลยว่าเกลือเพราะว่า ค่าบล็อกเนี่ยแรงมากเลย ใครที่คิดจะเปิดก็ ทำใจไว้หน่อยนะ แต่ใครอยากแหลม ใครอยาก วัดดวงก็จัดไปครับ เออ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้แล้วเจอกันใหม่นะครับผม ฝากกด sub เอ้ยกด subscribe กดติดตามอะไรให้หน่อยกดนิดนึงนะ โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้ว